สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับโครงการสิบห้าถนนคนเดินนะครับ หนูๆที่ชอบเล่นมายากลอันนี้มันก็จะมีกระเป๋าใส่เงินตัวนี้สำหรับที่จะเล่นมายากลได้เหมือนกันนะครับ หลักการเล่นมายากลนี้ไม่ยากเพียงแต่หนูๆจะต้องมีอะไรที่มันแปลกกว่าเขาอย่างเช่นตัวนี้ แต่ตัวนี้ตัวเก่าแล้วนะครับราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ อย่างสมมติเราจะเก็บเงินแล้วก็เอาแบงค์ยี่สิบวางอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิด พอปิดแล้วก็เปิดมันจะช่วยเก็บเงินให้ได้เลยเห็นไหมครับ เงินก็จะถูกเก็บลง เราจะหยิบเงินใช้ก็อย่างนี้มันก็ยังไม่ตกนะครับออกมาเก็บ แล้วหยิบอย่างนี้นะครับดูนะครับเราเอาเงินออกจากในนี้ออกก่อน ออกมาลักษณะวางอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิด พอเราเปิดอีกทีนึงเงินตัวนี้มันก็จะถูกจับสับมารวมกันเลยเห็นไหมครับ ถูกเก็บ นะฮะโดยอัตโนมัติแล้วดึงนี้มันก็ยังโดนเก็บอยู่เห็นไหมครับ นะครับ เวลาเล่นนะครับมายากลหรือเวลาเล่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันลักษณะการแปลกๆนะครับโดยเฉพาะพวกไพ่ครับหรือการควงไม้ เวลาควงนี่ขอแนะนำว่าอย่างที่หนูๆเคยเห็นเขาอาจจะควงเร็วๆนะครับ พวกควงเร็วๆนี่แสดงว่าพลังนิ้วมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เขาใช้แรงเหวี่ยงแต่ถ้าควง slow slow หนูๆเคยเห็นบ้างไหมครับในคลิป อาจารย์ศักดิ์จะ slow ควงให้ดูหนึ่ง เห็นไหมครับแบบ slow slow เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเพราะที่ไม้นะครับเป็นเพราะที่ไม้เพราะไม้มันเป็น ซิลิโคนนะครับเป็นซิลิโคนนะครับแล้วก็เวลาจะเล่น เราควงช้าๆแล้วเราสามารถฟั่มมือได้ด้วยฟั่มนิ้วอย่างนี้นะครับ สงสัยอะไรหรืออยากได้อะไรนะครับโทรติดต่ออาจารย์ศักดิ์ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอาจารย์ศักดิ์ไม่ดุแล้วครับขอบคุณครับ